สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสลามที่เนื้อดีที่สุดนะคะ ที่เราเคยบอกว่าซื้อมาแล้วเสียดายเงินที่สุดในคลิปที่แล้วนะคะ มันก็คืออันเดียวกันค่ะ แต่ว่าพอเราแก้ไปแก้มาแล้วมันเนื้อดีที่สุดเลยค่ะ แป๊บนึง เนี่ยค่ะโลโก้เหมือนเดิมเลย เพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วนะคะ อ้าว อ้าว ช่างเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาจิ้มเลย จิ้มฟินกว่าเดิมมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เราแก้จนมันได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
โอ้ฉัน
นะคะก็นี่แผลบางกว่าเดิมมากเลย ว้าว นี่ค่ะก็แก้สูตรอะไรก็
ขึ้นเลยบาส
เดี๋ยวจะบอกนะคะ
อะไร
เพราะว่าอันนี้เราใช้น้ำยาตาพีค่ะ ตาพีก็คือตายนะคะ
ขี้แตกเหรอ
ก็ตายค่ะ นี่จิ้มฟินมาก ที่เห็นแต่อย่างนี้เพราะเรา ตั้งได้ก็เทพแล้วนะคะเพราะว่า เราไม่เคยตั้งแบบนี้ได้มาก่อนเลย นี่ นี่ค่ะดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาหัวให้ดูนะคะ เห็นไหมเดี๋ยว ถ้าเกิดไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะคะ เห็นไหม
เอ็มสาม
นี่ค่ะ
แกะหลอกงูได้ไหมเอ็มสาม
โอ้
ไอไอ อีเอ็ม เกมไป แต่ว่าสาม
นี่ค่ะมันต้องตบนี่ นี่ชอบมากๆเลย โอ้
อันนี้พี่เปลี่ยนใจละ
เกมมาเข้าเวลา
เดี๋ยวเรามาลอง
พี่ไม่ให้น้องปห้าคนนั้นสุ่มให้ละ
ทำไมเหรอ
วันนี้พี่ให้ เดี๋ยววันนี้พี่สุ่มเองดีกว่า
นี่
เข้าเวลาตรงไหนวะเกมมาเข้าเวลา
คุณฟินมากๆเลยค่ะถ้าเกิดได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เจอหัวใจนะไอเกมมาเข้าเวลา
หรือได้ยินเสียงชัดก็ไม่รู้ เพราะเราอยู่ใกล้กล้องมาก ใช่หงก้อยหงก้อยมากๆเลย
อามี่ ระดับที่พี่อยู่อะได้ได้เพชรวันละสิบเม็ดเลย
ครับสวัสดีครับชื่อเจมส์ครับจากมัตตบิวครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับอาชีพก็เป็นผู้ประกอบดนตรีครับแล้วก็เป็นนักร้องอิสระด้วยครับนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนขี้เล่นครับเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะชอบเข้าสังคมอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนเยอะในที่นี้ก็คือรวมถึงแฟน
เราขอไม่พูดสักประมาณ กี่นาทีไม่รู้อะจะเล่นใจอย่างเดียวเลยนะคะเพราะไม่อยากพูดละ
มาวาไทเกอร์
เก่าด้วย
ปิว
แฟนเก่า
ที่กลับมาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มาวาไทเกอร์
เราแฟนใหม่ของเขาหรือว่าเป็นเรื่องงานเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยค่ะไม่เปื่อยขอให้เวลาถามสารทุกข์สุขดิบเขาเรื่อย
ปิ้ว มันแบบที่มาไว้
ก็สำหรับแฟนเก่าที่แบบว่าเลิกกันแล้วมาเป็นเพื่อนกันได้เนี่ยอาจจะเริ่มจากแบบว่าเวลาเรามีแฟนนะครับเราอยากให้แฟนเราเป็นทุกๆอย่างคือเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งแม่คืออยากให้เขาเป็นทุกๆอย่างแล้ววันหนึ่งคือเมื่อเรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคุยกันแล้วว่ามันต้องจบความสัมพันธ์ลงที่แบบว่าเออไม่ได้เป็นแฟนกันนะเราก็ยังอยากจะมีเขาที่คอยเป็นเพื่อนหรือคอย support หรือคอยแบบให้กำลังใจกันและกันอยู่เงี้ยครับถ้าถามถึงว่าแฟนเก่า
ทำไมต้องดับไฟด้วยวะ
ที่มาเป็นเพื่อนกันตอนนี้มีกี่คนก็มีสี่คนแล้วที่ที่คุยคุยกัน
นั่นน่ะ
ผู้หญิงที่แบบเขามาเป็นแฟนใหม่เราเขาจะคิดมากไหมก็เราก็ก็เป็นห่วงแหละก็กลัวเขาจะคิดมากแต่ว่าเราจะโปรโมทแฟนเก่าเราอะในฐานะเพื่อนให้เขาเข้าใจซะมากกว่า
เดี๋ยวไฟก็ถึงไม่ชอบไง
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกับเขาแล้ว คิดว่าจะระแวงว่าแฟนเก่ายังมาตามคุยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้สบายใจได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ตัดขาดเหมือนกันเพื่อนก็คือเพื่อน
ได้ยินเสียงจิ้มไหมอ่ะ
ฝากถึงสาวสาวสามสิบคนด้วยนะครับ
นี่คือเราเสียงจิ้มข้างนอกดังมากเลยนะคะ
ผมเปิดใจขนาดนี้แล้วเปิดใจให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นสีขาว
โอ้โห
ไม่เหลือไม่กี่คน
ไม่มีทางที่จะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้
ๆปกดำๆ
มีสาวโสดยี่สิบสองคน
เออ
ไม่รับเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้มีผู้หญิงสองคนที่รับไม่ได้คือแฟนเก่าของแฟนใหม่กับแฟนใหม่ของแฟนเก่าที่จะไม่มีทางคุยด้วย
โอ้
เข้าใจไหม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำไม่ได้หนุ่มโสดผมมีความรู้สึกว่าแฟนเก่าเลิกกันแล้วต้องเลิกเลยคุยแล้วมันกระสับมะเหห่าวยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้จะใช้คำว่ายังไง มันจะกระสับมะเหห่าวแล้วมันจะแปลก
หืมปลาร้าเต็มเต็ม
กระดือยกระดือยนะ
ๆผมอยู่ในใจแปลกๆแต่คุณไม่มีปัญหา
ไม่เคยชื่อของ แต่
ครับไม่มีปัญหา
เออคุณวางความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมคุณเลิกกันแล้วทำไมคุณไม่เลิกไปเลยฮะ
คือจริงๆจะเลิกไปเลยก็ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับคือเราเคยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ครับ
แล้ว เลิกกันไปปุ๊บเราก็แบบคือเขาก็เป็นเพื่อนที่ดี
ครับ
ซึ่งเราก็คุยกับเขาตรงๆว่ายังไงก็คือเพื่อน
นะคะเดี๋ยวเราจะลอง
เราแสดงว่าคุณเลิกกันดี
จิ้มให้ดูอีกทีนะ
ครับก็มีครับที่เลิกไม่ดีแต่ว่า
อาจจะไม่ได้ยินนะแต่ว่าจริงๆมันดังมากๆเลยค่ะ
ก็เราเราเข้าใจครับเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะเขาก็จะเป็นมุมที่แบบคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจเขา
เออ อ๋อ
ดีมากๆเลยอ่ะ
คือ อาจจะให้เวลาเขาสามเดือนหกเดือนคุยหรือถ้าวันหนึ่งมัน
เดี๋ยวจะรีวิวที่หลังนะคะน้ำยานั้นน่ะ
วนกลับมาเจอกันก็ทักทายเขาไปก่อน
คือเราไม่ได้เก็บใส่
อ่าอย่างนี้
แต่ทุกคนไม่เคยกลับมา return เป็นแฟน
กระปุกไว้เราทำแล้วเราก็ทิ้งดำทิ้งทำทิ้ง
ไม่เคยครับ
นี่คือเหตุผลของคุณนะฮะแต่บอกเลยว่าสาวๆยี่สิบสองคนตอนนี้อาสามาเหห่าวมากโดยเฉพาะดิวดิ
อืมสวยว่ะ
เดี๋ยวจิ้มในกระปุกให้ดูนะคะ
วผิดเลยอ่ะเขาบอกว่าแฟนเก่าเป็นเพื่อนกันต้องแชร์จริงแน่เลยทำไมอ่ะ
ไม่โอเค
มันเป็นยังไง
หึงตายเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันอาสามาเหห่าว
ใช่มันจะมือระเบิดอย่างมือกั้ง นะ
มันเป็น
จิ้มฟินไหม
พูดอธิบายยากนะหึงหึงหึง
ค่ะมัน ขาเข้าขา
โอ้โห พิชามันแย่ยังไง
ทำมาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ไม่ได้เลยสำหรับหนูว่าหนูเป็นคนแบบ
สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้คือเหมือนแบบซีเรียสมากเลยกับเรื่องแฟนเก่าอะไร
บ๊ายบา ย
อืม
อย่างเงี้ย
ปาล์ม
บ๊าย
ไม่ติดไฟอ่ะ
หนูมีปมอ่ะแฟนเก่าหนูก็มีเพื่อนที่เคยเป็นแฟนเหมือนกัน
เก็บใส่กระปุกก่อนเดี๋ยวค่อยบ๊ายบาย
อืม
แล้วพอเวลาเขาทะเลาะกับเราอ่ะเขาจะไปปรึกษาคนนั้น
บ๊ายบา
แล้วมันก็เหมือนแบบว่ารู้สึกดี
ย บาย
ก็กลับไปหา
บาย
ช่วงนี้หนู